นุศราโชว์ฟอร์มแจ่มคว้า MVP ทำอันดับพุ่งกระฉูดศึกวอลเลย์บอลลีกอเมริกา วันที่ 24 ตุลาคม 2566 ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกา AUVB นัด 3 สัปดาห์ที่ 3 เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ซึ่งนุศราต้อมคำเซตเตอร์วอลเลย์บอลหญิงไทยพาทีมมอร์แกนเฮนส์มอร์แกนสีส้ม ชนะทีมเอ็ดมอนด์เหลือง ขาดลอย 2-0 เซต 25-14 และ 25-11 พร้อมคว้ารางวัล MVP 3 ครอง บวก 20 คะแนน ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้นุศรามีเพิ่มเป็น 1474 คะแนน โดยมาจากคะแนนชนะ 820 แต้ม คะแนนจากผลงานส่วนตัว 514 แต้ม และคะแนน MVP 140 แต้มแบ่งเป็น MVP 1 1 ครั้ง 60 คะแนน MVP 2 1 ครั้ง 40 คะแนน และ MVP 3 3 ครั้ง 60 คะแนน ส่งผลให้เธอขึ้นจากอันดับ 30 มาอยู่อันดับ 15 ของตาราง สำหรับวอลเลย์บอลลีกอเมริกา AUVB สัปดาห์ที่ 4 จะเริ่มแข่งในวันที่ 28 ตุลาคม 2566 แฟนๆ ต้องติดตามต่อไปว่านุศราต้อมคำจะถูกดราฟไปอยู่ทีมใด